A P L ได้เริ่มขึ้นแล้ว นอกจากแมตช์ที่น่าตื่นเต้น เรายังมีกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันอีกด้วย เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อรับของรางวัลมากมาย และสนับสนุนทีมที่คุณชอบไปพร้อมๆกัน กิจกรรมเริ่มต้นขึ้นเมื่อ สิบหก มิถุนายน หกสาม สามารถเข้าร่วมได้ที่เว็บไซต์ อีเวนต์ ดอท เอ พี แอล ดอท อาร์ โอ วี ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช มี สอง สิ่งที่ห้ามพลาด หนึ่ง คะแนนรวมของเซิร์ฟเวอร์ สอง คะแนนบุคคลของคุณ เรามาเริ่มกันที่คะแนนส่วนบุคคล ด้วยภารกิจที่คุณทำสำเร็จคุณจะได้รับคะแนน คุณสามารถดูภารกิจได้จากตรงนี้ ภารกิจมี สอง แบบคือ ภารกิจประจำวัน และภารกิจประจำสัปดาห์ ภารกิจประจำวันจะมีตั้งแต่เล่น หนึ่ง เกมในโหมด ห้า วี ห้า ให้เพื่อนคลิกลิงก์ของเราจำกัด ห้า คนต่อวัน ช่วยคลิกลิงก์ของเพื่อนจำกัด ห้า คนต่อวัน และแชร์วิดีโอของการแข่งขัน ในวันที่มีการแข่งขัน คุณสามารถแชร์วิดีโอของการแข่งขันเพื่อรับ สอง คะแนนได้ ให้เพื่อนกดลิงก์และกดลิงก์ให้เพื่อนเป็นเรื่องที่ง่ายมาก เพียงคัดลอกลิงก์และแชร์ในทุกๆการคลิกของลิงก์คุณจะได้รับแต้ม และภารกิจประจำสัปดาห์ประกอบไปด้วย แชร์เว็บไซต์ แชร์ Dream Team เล่นโหมด ห้า วี ห้า การแชร์เว็บไซต์เป็นส่วนหนึ่งของคะแนนรวมในเซิร์ฟเวอร์ของคุณ การแชร์ Dream Team ของคุณทำให้คุณได้คะแนนเช่นกัน คุณสามารถเช็คการโหวต Dream Team เมื่อสัปดาห์ที่แล้วของคุณได้ด้วย การโหวต Dream Team จะทำให้ผู้เล่นที่ได้รับคะแนนโหวตได้รับรางวัล เอ็ม วี พี อีกด้วย เมื่อคุณทำภารกิจบุคคลเสร็จ คุณจะมีระยะเวลารับของรางวัลตามระดับที่คุณทำได้ ระดับ หนึ่ง คัมภีร์ทั่วไป ห้า ชิ้น ระดับ สอง ผลึกเอฟเฟกต์วิ่ง ระดับ สาม ชิ้นส่วนรูน หนึ่งพัน ชิ้น ระดับ สี่ บัตรป้องกันดาว มันง่ายมากในการได้คะแนนของทั้งเซิร์ฟเวอร์ คะแนนส่วนบุคคลของคุณจะถูกนำไปรวมในคะแนนของเซิร์ฟเวอร์ด้วย ยิ่งคุณได้คะแนนเยอะ คุณก็จะได้ของรางวัลที่ดีขึ้นไปด้วย เมื่อคะแนนรวมของทั้งเซิร์ฟเวอร์ถึงจุดที่ปลดล็อกรางวัล คุณจะได้รับรางวัลตามลำดับดังต่อไปนี้ ระดับ หนึ่ง ชิ้นส่วนรูน ห้าร้อย ชิ้น ระดับ สอง ตราอัญเชิญกรอบรูปราศี ระดับ สาม ตราอัญเชิญ skin Heroic ระวังไว้ด้วย คุณต้องมีคะแนนส่วนบุคคลมากกว่า หนึ่งร้อย คะแนน เพื่อรับรางวัลของทั้งเซิร์ฟเวอร์ อย่าลืมทำภารกิจเพื่อรับแต้มในการสนับสนุนภูมิภาคของคุณ และรับของรางวัล สองผู้เล่นที่ได้คะแนนมากที่สุดและไวที่สุดจะได้รับรางวัลพิเศษ มอเตอร์ไซค์ YAMAHA Aerox เข้าร่วมกิจกรรมได้เลยที่ อีเวนต์ ดอท เอ พี แอล ดอท อาร์ โอ วี ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เข้าร่วมกิจกรรมและแข่งขันกับภูมิภาคอื่นๆ สู้เพื่อภูมิภาคของคุณได้แล้วตอนนี้